พี่อิ่ม อะไรเหรอจ๊ะ น้ำเย็น พี่อิ่มคะ ที่นี่เหรอคะที่จะให้น้ำเย็นมาทำงานด้วย ใช่ใช่ใช่ ที่นี่แหละจ้ะ บ้านสกุลสวัสดิ์ ฮะ บ้านสกุลสวัสดิ์เหรอคะ เป็นบ้านผู้ดีเลยนะ มีคุณหญิงย่าปกป้องบ้านอยู่ บอกเลยนะว่าคุณหญิงย่าจะให้ใครมาทำงานต้องดูเซนส์ก่อน แถมมีลูกชายหล่อด้วยนะ ถ้าเธอโปรยเสน่ห์เนี่ยก็น่าจะได้หลายบาทอยู่ แหมพี่ ฉันก็อายเป็นนะเหมือนกันนะคะ จะอายทำไมล่ะฮะ ทีตาข้างบ้านก็ยังทำได้เลย โอ้ย พี่วัดอะเขาก็เป็นคนดี แต่จะให้มาอยู่ที่นี่ไว้ใจได้หรอคะ เธอต้องทำนะ หรือเธอไม่อยากให้ตัวของเธอสุขสบายล่ะ คิดดูดีๆนะ ถ้าตัวเธอสุขสบาย พ่อกับแม่ก็จะไถนาไถที่ดินได้เลยนะ จริงเหรอ โอ้ใหญ่จังเลยพี่อิม นี่นางอิม นี่เหรอ ผู้หญิงที่เธอให้เธอมา ทำไมไม่มีมารยาทกับฉันเลยฮะ น้ำเย็น นั่งลง น้ำเย็น นั่งลง สวัสดีค่ะ คุณผู้หญิง สวัสดีจ้ะ ยินดีที่ได้รู้จักนะ เธอชื่ออะไร น้ำเย็นค่ะ หน้าตาดูจิ้มลิ้มน่ากลัว คุณ หน้าตาก็น่ารักออกนะคุณ นี่เรามีลูกชายคนเดียวนะคะ อีกอย่าง ฉันก็ให้ลูกชายฉัน มั่นกับคุณน้ำขิงแล้วนะ ลูกชายเราก็แอบคบกับน้ำขิงอยู่ ก็ใช่ไง หนูน้ำขิงก็น่ารักกว่านี้ร้อยเท่า ดูสิ มาวันแรกก็ไม่มีมารยาท คุณอย่าใจร้ายเลย ให้นางได้ทำงานที่นี่เถอะ ฉันรักเธอนะ ฉันรัก